สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมเอ็มกับช่อง PM Ford นะครับเราจะมาสอนวิธีการรีเซ็ตหน้าจอของรถยนต์ Ford กันครับถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford ให้เราด้วยนะครับ หากใครกดแล้วเนี่ยก็ตามมารับชมกันได้เลยครับ วิธีการจะรีเซ็ตหน้าจอนะครับถ้าหน้าจอเรายังสัมผัสได้นะครับเราจิ้มเข้ามาที่การตั้งค่าตัวนี้นะครับมาที่ทั่วไปนะครับเลื่อนมาจะเจอคำว่ารีเซ็ตนะครับตัวนี้นะครับ ให้คุณเลือกการตั้งค่าเพื่อรีเซ็ตนะครับรีเซ็ตจะมี2อย่างนะครับคือการตั้งค่าเชื่อมต่อ Ford Pass นะครับกับการตั้งค่าเพื่อให้กลับไปเป็นค่าของโรงงานนะครับ Ford Pass เนี่ยสมมุติว่าเวลาเราเชื่อมต่อ Ford Pass ไว้นะครับแล้วอยากจะยกเลิกหรือว่ารีเซ็ตการต่อกับ Ford Pass เนี่ยเราก็สามารถที่จะรีเซ็ตได้เลยนะครับผม นะครับกดการรีเซ็ตทั้งหมดนะครับก็จะไปรีเซ็ตในตัวของ Ford Pass นะครับ ก็จะมีการอนุญาตผู้ใช้ต่างๆเนี่ยเราสามารถรีเซ็ตจากตัวนี้ได้นะครับหรือว่าเราจะรีเซ็ตการตั้งค่าอื่นๆเลยจากรถยนต์เนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่ารีเซ็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธเอ่ยการตั้งค่าในตัวรถยนต์เอ่ยที่เราตั้งค่าไว้หรือการล็อกรถเนี่ยเราสามารถรีเซ็ตให้เป็นค่าจากโรงงานได้นะครับแล้วกดจากตัวนี้ได้เลยนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าหน้าจอเราค้างหรือว่า Error นะครับเราสามารถที่จะรีเซ็ตจากพวงมาลัยได้นะครับ วิธีการรีเซ็ตหน้าจอจากพวงมาลัยนะครับให้เรากดปุ่มนี้นะครับลดเสียงกับเลื่อน track เพลงไปข้างหน้านะครับกด2ปุ่มนี้พร้อมกันนะครับกดค้างไว้นะครับ หน้าจอก็จะดับแล้วก็เป็นการรีเซ็ตให้นะครับผม เรียบร้อยนะครับ รีเซ็ตหน้าจอเสร็จแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับระบบการรีเซ็ตที่เราพามาชมในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการรีเซ็ตจากหน้าจอ Ford Pass เองแล้วก็ตัวระบบคืนค่าโรงงานหรือการรีเซ็ตนะครับจากตัวพวงมาลัยนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford ให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ